พาทัวร์บ้านหลังมุมที่สวยที่สุดเลยในใครที่ดูคลิปนี้ดูก่อนอย่าพลาดเลยนะ เพราะว่ามีหลังเดียวในพฤกษา 11 เท่านั้น พี่ๆค่ะจะบอกว่าตรงนี้นะสวยมากใส่บ้านเลขที่จึ้งเลย จอดรถได้ถึง 2 คันเลยค่ะ จอดฝั่งนี้ก็ได้ ไม่ต้องแย่งกันยังมีพื้นที่หน้าบ้านไว้นั่ง enjoy อีกค่ะยังจอดรถฝั่งนี้ได้อีก1คันรวมเป็น2คันเลยหลังนี้ดีมากมีสวิตช์ไฟเปิดตั้งแต่นอกบ้านแบบนี้เลย สวยที่สุดตั้งแต่ดูมาในเดือนธันวาคมนี้นะคะ กระเบื้องสวยเพดานสวยฝ้าสวยไฟหลุมไฟซ่อนมีให้ครบเลย แล้วต้องบอกก่อนว่ากระจกสวยรอบบ้าน detail ดีและห้องนี้นะคะ คือห้องนอนชั้นล่างไปดูกันกว้างมากทุกคนคือใส่เตียง king size ได้ขนาดแบบใหญ่มากๆ2เตียงเลยห้อง living room ตรงนี้ และยังไม่พอแค่นั้นนะคะ ออกจากตรงนี้ก็ถึงห้องครัวเลยนะคะ บอกเลยว่าใครๆที่ชอบฟังก์ชันบ้านแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีบ่อยๆนะทุกคน มีตู้ built-in ให้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ห้องครัวสวยมากๆเลยนะทุกคนนี่นะคะ sink นะคะ2อ่างนะคะ เดี๋ยวเอาเตาแก๊สมาลงให้ตรงนี้เลยนะคะ สวยมากห้องน้ำรับแขกค่ะทุกคนดีมาก หลังนี้นะคะลายกระเบื้องสวยที่สุดเลยชอบมากๆนะคะ เป็นแบบว่าเทรนด์ใหม่สมัยใหม่เลยอะทุกคนพี่สาวพี่ชายที่อยู่นะ บอกเลยว่าบ้านหลังนี้มัน happy มากแค่ฟ้าใสมารีวิวนะรู้สึกเลยว่าถ้าใครที่บ้านหลังนี้ไปอะต้องชอบที่สุดเลยอะเพราะว่าเขามันมี3ห้องนอนมีห้องนอนข้างล่างชั้นหนึ่งด้วย แล้วห้องนอนทุกห้องเขาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องนะคะกระจกดีมากทุกคน และห้องน้ำทุกห้องอะสวยเกินเบอร์มาก ห้องนี้เขาให้ฟังก์ชันเต็มมากนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็น rain shower แล้วก็เบื้องแบบใหม่นะคะ ทุกลายที่เราคัดสรรมาคือดีหมดเลยนะและอีกอย่างด้วยนะคะ อ่างล้างมือแบบนี้ทุกคนเป็นแบรนด์ของNaphatเองนะคะ หลังนี้มีเรียบร้อยใครที่อยากได้ฟังก์ชันครบๆสวยๆแล้วรู้สึกว่าคุ้มพรีเมียมจังเลยพิเศษมากก็ต้องหลังนี้แล้วค่ะทุกคนใครที่อยากได้บ้านมือสอง renovate ราคาดีๆแบบนี้ราคาน่ารักต้องที่นี่เลยค่ะ Naphat Property Plus และอย่าลืมมาเจอที่ฟ้านะคะ Home Shopping อยากได้บ้านมานี่มา